หนึ่งที่พูดถึงในคราว ที่แล้วนะครับก็คือการสอนธรรมะใช้วจีทุจริต ไม่เป็นสัมมาวาจา เรื่องที่สองประเด็นที่สองเนี่ยสอนธรรมขัดแย้งกันเอง สอนธรรมขัดแย้งกันเองโดยมักจะยกธรรมะอันหนึ่งมาตีอีกอันหนึ่ง เพราะความไม่รอบรู้ไม่เข้าใจหลักการเหตุผลการที่สามนะพุทธปฏิเสธเรื่องพุทธคุณว่าพุทธคุณไม่มีอยู่จริงโดยมองแคบๆเรื่องที่สี่นะพระเครื่องไม่มีพุทธคุณบาปประการที่ห้าเรียกว่ามิจฉาทิฏฐิสิบประการสิบประการนี้อาจจะแยกย่อยลงไปในบางเรื่องนะมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนว่าเป็นเรื่องนั้นๆเรื่องที่หกที่เป็นบาปประเภทที่หกเนี่ย ในสิบแปดประการที่เอามาพูดเนี่ยคราวที่แล้วพูดคราวนี้มาย้ำอีก เรื่องคุณไสยสายเวทบอกว่าไม่มีประการที่เจ็ด เรื่องที่เจ็ด ที่เป็นการสร้างบาปเรียกว่าบาปประการที่เจ็ดก็ปฏิเสธการสวดมนต์สาธยายมนต์ปริตรเหล่านี้นะว่าไม่มีคุณค่าไม่ได้ช่วยอะไรเลย นะ ดังนั้นเท่ากับปฏิเสธ คำสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าพระองค์ทรง อนุญาตให้ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเล่าเรียนศึกษาสวดสาธยายปริตรหลายบทนะเรื่องที่แปด
โดยเฉพาะ เบียร์นะเบียร์คนตื่นธรรม เอาไปตีความหมายอย่างนั้นแล้วก็ด่าว่าอย่างรุนแรง โอ้โหนี่ นับวันยิ่งก้าวร้าวหยาบคายอย่างมาก แล้วก็หมิ่นประมาทจ้วงจาบ โอ้เยอะมากนะกล้าพูดในขนาดนี้นี่ ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีอย่างมากนะกาด่าถึงเขาว่าการคำสอนที่เลวทรามต่ำช้าส้นตีนนะโอ้โหที่กล่าวรุนแรงมากนะ เป็นนักปฏิบัติธรรมผู้มีศึกษาเนี่ยก็จะไม่พูดอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นที่หลวงพ่อหรือว่าใครสอนก็ตามนะก็ไม่ควร เพราะนั้นการสร้างพระสี่ศอกเนี่ยจะปิดนรกหรือไม่ปิดนรกเนี่ยเขาก็ได้สร้างกุศลแล้ว เขาได้สร้างบุญกุศลแล้วจะปิดนรกหรือไม่ปิดนรกก็ตามแต่หลวงพ่อฤาษีเรื่องธรรมเนี่ยท่านกล่าวว่าคล้ายๆจะปิดนรกเหมือน โสดาบัน แล้วโยมก็เล่าความฝันให้ฟังว่าเขาใจตายมีคนมาหาท่านคือท้าวเวสสุวรรณ ไปฟังดูนะเพราะฉะนั้นเบียร์พูดอย่างเงี้ยโอ้โหพูดรุนแรงมาก
พูดว่าพุทธวจนะพูดว่าพุทธวจนะ ลาที่มันเดินตามฝูงโค มันมันร้องอยู่ว่า กูเป็นโคกูเป็นโคนะ พระพุทธเจ้าบอกว่าแม้มันจะร้องอยู่มันก็ไม่ได้เป็นโค เพราะการร้องของมัน เหมือนกับ คนที่บวชมา คนที่ศึกษาธรรมของพระพุทธเจ้า แม้จะพูดได้อย่างพระพุทธเจ้าพูด แต่ ธรรมะนั้นกลับไม่ถึงใจ นั้นแหละเป็นลาตัวนั้นที่จริงแล้วเนื้อหาตรงนี้หมายความว่า ผู้ใดกล่าวได้เหมือนกับพระพุทธเจ้ากล่าว แต่ว่าหัวใจไม่เข้าถึงธรรม ตามที่กล่าวนั้นก็เหมือนกับลาที่มันเดินตามฝูงโค มันจะร้องว่ามันเป็นโค มันจะทำตัวเหมือนมันเป็นโคมันก็ไม่ได้เป็นโคด้วย เหมือนกับผู้ใดศึกษาพุทธวจนะ แต่ไม่ได้รับประโยชน์จากพุทธวจนะนั้นแม้จะกล่าวถ้อยคำตามแบบพระพุทธเจ้าพูด เหมือนกับลาเดินตามฝูงโคก็ไม่ได้เป็นโคด้วย คนนั้นก็ไม่รับประโยชน์จากธรรมะอย่างนั้นเห็นไหม ครูบาสงสารญาติโยมหลายคนหลายท่านที่ไปศึกษา พุทธพุทธวจนะแต่ไปหมายเอาสำนักพุทธวจนะไปหมายเอา คำว่าพุทธวจนะคือตำราที่อาจารย์คึกฤทธิ์สร้างขึ้นว่าเป็นพุทธวจ
เราก็ดูเอาเองก็แล้วกันแหละนะเพราะว่าลักษณะของคนตื่นธรรมพูดธรรมก็ดีอยู่แต่ว่าผลของสมาชิก ทำในสิ่งที่ดีไม่อย่างเช่น อ่าเป็นการนำร่องชี้นำในการด่าพระสงฆ์ จำนวนมากเลยนะ และเราลองคิดดูว่าเป็นการชี้นำอ่ะชี้นำหมายถึงอะไร หมายถึงว่า อ่าเวลา เข้าไปคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นน่ะคือใช้วาจาด่าอย่างเดียวเลยเพื่อเพื่อเป็นอะไรเพื่อเป็นการชี้นำเวลาคนพุทธคนไหนเข้าไปก็เห็นเขาด่าก็ด่าตามถ้าคนไหนไม่ด่าตามคนกลุ่มนี้ก็จะมาด่าคนพุทธที่ไม่ร่วมด่าตาม นี่แหละผลที่มันเกิดขึ้นมานะ คือถ้าชาวพุทธเราเนี่ย ไปเป็นเครื่องมือในการทำลายศาสนาเสียเองแล้วนะ คือมันมันสู่ความ เขาเรียกว่าบรรลัยนะ สู่ความบรรลัยต่อไปยังลูกหลานนั่นแหละถ้าพุทธศาสนา พระสงฆ์หมดไปพุทธศาสนาก็เหมือนไร้ค่าไปเลยแล้วศาสนาอื่นก็เข้ามาปกครองแล้วคนพุทธที่อยู่ในประเทศโดนกดขี่ด้วยอำนาจต่างๆ
โอ้โหหน้าตานี่เป็นเปรตหมดแล้ว โยมเคยเห็นไหม บางคนหน้าตาเป็นเปรตแล้วนะ หน้าบูดหน้าบวมหน้าเบี้ยวหน้าปากไปหมดแล้วด่าพระ แล้วไปด่าผิดด้วยไปด่าพระอรหันต์ด้วยทีเนี้ยไม่รู้ตัวโอ้โห <laughs> มันเป็นเปรตตั้งแต่เป็นคนนะรูปมันสร้างมาตั้งแต่เป็นคนแล้ว หลายคนหลายคนไปดูเลยไปดูเลยจะนั่งด่าอยู่นั่นนะ แล้วลืมหันกลับมาอ้าวเราด่าพระนี่ เฮ้ยเราด่าพระธรรมนี่เราด่าพระสงฆ์ผู้กำลังดำเนินมรรคอยู่ เห็นไหมแต่พวกโยมทุกวันนี้ด่าแล้วเห็นพระนี่ไอ้สอดแล้ว ด่าพระอะไรทีละนั่นน่ะที่ปีนเสาไฟน่ะด่ากันจังนั่นน่ะ เอาถ้าแกเป็นโพธิสัตว์ไม่ซวยกันเลยนั่นน่ะ แกไม่ได้เป็นดอกโสดาบันอรหันต์น่ะเพราะแกอยากช่วยคนแกจึงเป็นโพธิสัตว์ไงเห็นไหมล่ะ แกก็ทำดีนะบวชจนเป็นพระครู ก็ไม่ไปยุ่งกับแกสักก็จบแล้วใช่ไหมแกจะปีนเสาไฟก็เออสาธุแล้วก็แล้วไปนะแกจะไปชุมนุมวันที่เท่าไหร่เนี่ยที่ช่องสามก็สาธุแต่ก็แล้วไปนะใช่ไหมนี่ไปด่าเขา โอ้สร้างกรรมไว้ตัว
อยากให้อาตมาสึกใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็น <laughs> คนตื่นกระโถนก็ดีแพรรี่ก็ดีหรือ เอฟ ซี ของคุณหนุ่มกรรชัยก็ดีอยากให้อาตมาสึกคนเป็นล้านเนี่ยเจ็ดแปดล้านบ้างสิบล้านบ้างที่ดูเนี่ยอยากให้อาตมาสึกมันไม่ใช่เรื่องยากเลยก็แค่มาบวชเก้าสิบเก้าคนนะฮะสามเดือนอาตมาก็ในวันที่ห้าธันวาคมนะอาตมาก็ลาสิกขาให้ง่ายๆแล้วก็แฟร์ๆทุกฝ่ายมีความสุข happy ending ทุกทุกฝ่ายสำนักพุทธเนี่ยมีกำลังสามารถจัดได้เลยนะฮะประกาศวันพรุ่งนี้มาบวชเก้าสิบเก้าคนนะ วันที่เก้าอาตมาก็ลาสิกขาง่ายๆแค่นี้ไม่ต้องมาใช้กระบวนการนอกกฎหมายมาไล่บี้อาตมาอย่างนี้อาตมาถึงไม่ยอมถึงต้องลุกขึ้นมาสู้ไง
ประมาณว่า ก็ชอบความหยาบคายพอๆกัน พูดง่ายๆว่ามีจิตหยาบนั่นเอง จึงมาชอบการพูดการแสดงคุณรู้ได้อย่างไรว่าหนังสือพุทธวจนะ แปลผิดก็มีอยู่แต่ก็มีน้อย ก็ในเมื่อว่า คนคนตื่นธรรมนั้น ก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับอักขระพยัญชนะภาษาบาลี ไม่ได้เรียนบาลีไวยากรณ์มาก่อนเลย อาศัยอ่านแต่เพียงความแปล ที่มาจากอักขระพยัญชนะภาษาบาลีเท่านั้น จะรู้ได้อย่างไรว่า หนังสือพุทธวจนะ ที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าให้ตนได้อ่านแม้ว่าจะอ้างมาจากหลวงพ่อพุทธทาสที่ทำเอาไว้ก่อนหน้านั้นก็ตาม ว่าแปลผิดว่าแปลถูก ถูกต้องตามอักขระพยัญชนะ เป็นภาษาบาลีที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกนั้นหรือไม่